สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาตามต่อลาวพัฒนาบนกัน บน ลองดูงวดนี้มันจะเป็นยังไง เอาสูตรใหม่มาทั้งนั้น ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย บนกันล่าง บนกันล่าง ล่างกันบนอยู่นี่แหละ บนประจำวันที่ กันล่างไว้เนาะ เราซื้อบนซื้อล่างอยู่แล้วเนาะ บน วันที่ 5 002 ย้อนดูนะคะ 500 แสนหนึ่งครั้ง หน่วยสิบร้อยพัน พันสามครั้ง บวก 3 อีก คงที่ หมื่นบวกร้อย 0 3 2 เป็น 6 บวก 0 บวก 3 เท่ากับ 92 05 กับ 50 จับคู่ก็คือ 95 90 25 20 อย่าลืมว่าย้อนหลังถูกหมดนะคะ <laughs> เพิ่มผิดตัวอีก กันไว้ เอาซื้อกระดาษสองแผ่นตัวนี้ โอ้ ซื้อเผื่อไว้ 3 4 5 6 7 3 บวก 4 เป็น 7 เลย เหมือนกันกับตัวนี้เลย 0 0 0 0 3 ตัวเลยถ้าเราใช้ 3 2 5 7 2 5 หลักสุดหลักร้อยตัวใหม่ ต่อมาเลขที่ออกก็คือ 6 4 3 7 2 5 แสนหมื่นสามครั้ง 13 ครั้ง 12 ครั้ง บวก 3 คงที่ 10,000 ครั้ง บวกร้อย 6 3 2 เป็น 9 2 2 เป็น 6 บวก 3 4 บวก 7 6 เป็น 12 เป็น 5 5 บวกได้ 4 2 2 เป็น 6 เลยจังเลย 2 2 เป็น 4 เนาะ 10 9 แล้ว 10 11 12 บวกไป 5 แต้ม แม่นไหมบวกไป 3 2 3 4 5 บวกไป 3 แต้ม 7 4 เป็น 1 บวกไป 5 แต้มคือ 6 จับคู่คือ 2 1 2 6 5 1 5 6 เป็นล่างตัวกลับด้วย ได้บนด้วย หลักร้อยก็คือ 4 บวก 3 บวก 1 8 9 10 11 12 2 2 6 8 2 6 <laughs> ย้อนหลังแม่นมาก ตอนเลขยังไม่ออกทำไมมองไม่เห็น เพราะว่ามันสูตรมันเข้าแล้วก็เอาสูตรเก่าต่อ เลขเรามันไม่คงทนเนาะ เข้าหลุด ได้2งวด3งวดหลุด แค่งวด2งวดก็หลุด อย่างนี้นะ มันไม่ยาว แต่เลขล่างไทยสูตรหนึ่งยาวมาก เข้ามาตลอด 54 12 26 พันหน่วยสิบร้อยพัน หมื่นบวกร้อย หมื่นบวกร้อย 5 3 1เป็น3 2 2เป็น4ไม่ใช่6 <laughs> บวกผิด4บวก2 3 3เป็น6บวก5เป็น1บวก4เป็น5ได้58บวก3 4 5 6ได้6บวก5เป็น1ถ้า8มาเป็นบน ถ้า8มาเป็นบนนี่มันจะไม่มา 8 3 3 8 8 8 3 3 FC ลองดู จับคู่คือ56 51 86 81หลักร้อยก็4บวก1บวก1คงที่อีก 4 5 6 6 7 8 9 10ได้0 6กับ0 6 8 1 0 8 1 เอา 5 ไหม 6 651 051 รับไป <laughs> สี่หาง 81 56 66 81 56 อีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งนี่มันจะมา 88 33 83 อีกสูตร สูตรสามตัว มันจะได้นี่ เพราะว่ามันมา 3 8 3 เนาะ 5 6 7 4 5 6 นี่แหละนะ ถ้ามันจะใช่บนล่าง <laughs> ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ แคปไว้ลุ้น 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 นี่กันอีกสูตรหนึ่งไว้ <laughs> ถ้ามันมาเบิ้ลก็ 88 33 38 กลับเลย อีกสูตรหนึ่ง ไม่ชอบก็ไม่เอานะคะ ลงให้ดู เข้ามาตลอดอยู่ แต่งวดนี้มันชนกันเลย 83 83 เลย ดูคำเตือนจ้า แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า